สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเช้านี้ทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่โรนัลโดลุยต่อเปลี่ยนสามแนวรับสองไลน์อัพแมนยูบูเบียเรียลสิบเอ็ดแข้งผีบูเบียเรียลคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงนะครับไปแสดงแมนเชสเตอร์เกมรับมือกับเบียเรียลโดยต้องปรับเปลี่ยนถึงสามจุดขณะที่คริสเตียโนโรนัลโดจะนำเกมบุกต่อโอเลกุนนาร์โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับมานำทัพไปแสดงเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเบียเรียล ทีมกลางจากสเปนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F นัดที่สองในค่ำคืนวันพุธที่ยี่สิบเก้ากันยายนนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือตีสองโดยโซชาเริ่มเก้าอี้ร้อนบ้างแล้วนะครับหลังแพ้คาบ้านมาสองนัดติดต่อกันให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง ในศึกคาราบาวคัพรอบที่สามและอาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษขณะที่สองสัปดาห์ก่อนก็เปิดหัวบอลยุโรปด้วยการออกไปพ่ายยังบอย หนึ่งสอง อีกต่างหากและในกุนซือชาวนอร์เวเจียนคงใช้ระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมตามคาดการณ์นะครับของเดอะซันสื่อเกาะอังกฤษโดยดาบิด ดี เค อาร์ ผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนลงเฝ้าเสาแม้ดีนเฮนเดอร์สันกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วก็ตามขณะที่แผงแบ็กโฟร์กลายเป็นปัญหาใหญ่หลังอารอนวานปิสกาติดโทษแบนเพราะได้ใบแดงในเกมพบกับยังบอยขณะที่แฮร์รี่มิกวายกับลุคชอบาดเจ็บมาจากนัดที่แพ้แอสตันวิลล่าโดยโซชาคงส่งดิโก้ดาโลมายืนแบ็คขวาแทนอารอนวานปิสกาขณะคู่เซนเตอร์ให้วิกตอร์ลินเลิฟมาเล่นร่วมกับราเฟลวารานส่วนอเล็กซ์เตเลสนะครับประจำการทำแบ็คซ้ายขณะที่แผงมิดฟิลด์คู่กลางสกอตแม็กโทเน่เล่นร่วมกับเฟสเหมือนเดิมส่งผลให้ดอนนี่ฟานเดอร์เบกกับเนเวียมาติสต้องรอโอกาสที่ข้างสนามตอนด้านสามแนวรุกทำให้เมสันกรีนวูดออกสตาร์ททางด้านขวาส่วนบรูโน่เฟอร์นันส์คอยปั้นเกมตรงกลางสนามขณะที่ปอบาเล่นทางฝั่งซ้ายนะครับขณะที่จอร์แดนซันโชยังต้องนั่งสำรองต่อไปส่วนข้างหน้าตัวเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดแม้เกมที่แพ้แอสตันวิลล่าจะยิงไม่ได้ก็ตามขณะที่เอนิสันคาวานี่พร้อมรับบท super sub หลังกลับมาฟิตแล้วนะครับ อูไนเอมิลี่วอนสาวกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดทนกับโอเลกุนนาร์โซชาต่อไป อูไนเอมิลี่นะครับกุนซือของเดียเรียลก็ออกมาเรียกร้องให้สาวกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดทนกับโอเลกุนนาร์โซชาต่อไปแม้ว่าจะยังทำผลงานในช่วงที่ผ่านมาไม่ดีนักตามการรายงานจากเดลิเมล ในชาวนอร์เวเจียนกำลังตกอยู่ในภายใต้ความกดดันอย่างหนักหลังพาทีมแพ้ สามจากสี่ เกมหลังสุดทั้งในพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวคัพและกำลังโคจรมาพบกับทีมเยลโล่ซับมารีนคู่ปรับเก่าในนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในค่ำคืนวันพุธนี้ เอมิลี่ซึ่งนำลูกทีมบุกเยือนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองยืนยันว่าสาวกทีมปีศาจแดงทุกคนจะไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องผลงานของโซชาในตอนนี้และเชื่อว่าพวกเขาจะได้เห็นทีมที่ดีที่สุดในเกมที่กำลังจะมาถึงนี้ เขาพาทีมไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปีที่แล้วและเข้ารอบถึงชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกโดยปีนี้มีความท้าทายรออยู่และมันเป็นความจริงที่เจ้าตัวนะครับมีผลงานที่ไม่ค่อยดีนักแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดที่สโมสรจะเปลี่ยนความคิดที่พวกเขามีต่อเฮดโค้ชในเวลานี้ถ้าว่านักเตะกันแบบตัวต่อตัวและประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานะครับแมนยูคือทีมเต็งอย่างเห็นได้ชัดทีมที่เคยลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกบวกกับการมาของเจเดนซันโช ราฟาเอลวารานและคริสเตียโนโรนัลโดพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากอยู่แล้วและยังมีการพัฒนาขึ้นไปอีกผมไม่กลัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราให้ความเคารพต่อพวกเขาและความเคารพนี้คือสิ่งสำคัญถ้าคุณขาดมันไปพวกเขาจะใช้ตรงนี้มาเล่นงานคุณนักเตะแต่ละคนนั้นเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมก่อนหน้าอย่างเอเนสัน เคลนี่ อองโตนี่ มาร์ซิยาลและโรนัลโดสามารถเล่นทีมไหนก็ได้บนโลกใบนี้พวกเขาพ่ายแพ้ต่ออย่างบ่อยนี่คือทีมเต็งที่พ่ายแพ้ต่อทีมที่ไม่มีลุ้นและเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจแต่พรุ่งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดที่ดีที่สุดและพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังงานของตัวเองเอมิลี่กล่าวทิ้งท้าย มิดฟิลด์ตัวรับต้องมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลิกสนดีแคนไรท์แล้ว เบนเข็มไล่ล่าตัวคาวินฟิลิปเป้าหมายใหม่ไปแสดงเดลิเมลนะครับสื่อในเกาะอังกฤษตีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลิกสนใจดีแคนไรซ์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพราะอยากได้ตัวคาวินฟิลิปมิดฟิลด์ชั้นดีของลีดยูไนเต็ดมาร่วมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความสนใจอยากได้คาวินฟิลิปกองกลางตัวเก่งของลีดยูไนเต็ดเพื่อเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับในช่วงซัมเมอร์หน้าโดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยากได้ตัวดีแคนไรซ์มิดฟิลด์ชั้นดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาแต่ด้วยการที่ทีมของกุนซือเดวิดมอยตั้งค่าตัวของนักเตะสูงมากถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์ประมาณ สามพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทจนทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถซื้อตัวมาร่วมทัพได้อย่างไรก็ตามโอเลกุนนาร์ โซชาก็ยังคงต้องการผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเหมือนเดิมปัจจุบันตำแหน่งนี้ยังคงมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเฟรสเนเวียมาติสและสกอตแม็กทูมิเน่ยังคงทำงานได้ไม่ค่อยดีนักแม้ว่าดีแคนไรซ์จะเป็นเป้าหมายหลักของนาลูองก็ตามแต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างทำให้โอกาสได้ตัวมาร่วมทีมค่อนข้างยากสักหน่อยนะครับส่งผลให้โซชาเปลี่ยนเป้าหมายไปคว้าตัวคาบินฟิลิปแทนในช่วงซัมเมอร์หน้าสำหรับข่าวนี้นะครับคงทำให้แฟนบอลลีดยูไนเต็ดคงไม่พอใจเป็นอย่างมากเนื่องจากทั้งสองสโมสรเป็นคู่อริกันมาตลอดนะครับแถมก่อนหน้านี้ยุงทองเคยเสียนักเตะคนสำคัญให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนอาทิเช่นเอริกคันโตนา อาลันสมิธและลิโอเฟอร์นินานด์มาแล้ว โดหรือบรูโน่กลายเป็นที่ถกเถียงกันพอสมควรนะครับสำหรับการยิงจุดโทษพลาดของบรูโน่ เฟอร์นันด์สกองกลางทีมชาติโปรตุเกสจนทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดทับพ่ายสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าไป ศูนย์หนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ต้องบอกว่าถกเถียงกันก็คือเรื่องที่ควรรับหน้าที่มือหนึ่งการยิงจุดโทษให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าระหว่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสหรือคริสเตียโน โรนัลโดดาวยิงจอมเก๋ากัปตันทีมชาติโปรตุเกสก่อนหน้าที่โรนัลโดจะย้ายมาบรูโน่คือมือหนึ่งของปีศาจแดงแต่พออดีตแข้งยูเวนตุสย้ายเข้ามาก็ทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งข้อสงสัยว่าโรนัลโดจะเข้ามารับหน้าที่แทนหรือไม่ เพราะโรนัลโดถือว่าเป็นจอมสังหารจุดโทษเช่นเดียวกันทั้งในการเล่นระดับสโมสรและนำทีมชาติซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันตั้งแต่ที่โรนัลโดย้ายมาแล้วแต่โอเลกุนนาร์ โซชานายใหญ่ชาวนอร์เวย์ก็ได้ออกมายุติเรื่องนี้ด้วยการบอกว่ามีคนยิงจุดโทษในใจแล้ว และจากการไล่จุดโทษล่าสุดแสดงเห็นว่าโซชานะครับยังให้บรูโน่เป็นเบอร์หนึ่งในการซัดจุดโทษส่วนโรนัลโดก็รับหน้าที่เบอร์สองหรือเมื่อไหร่ที่ไม่มีคนรับหน้าที่โรนัลโดก็พร้อมจะยิงเสมอจนเกมล่าสุดที่บรูโน่ซัดจุดโทษพลาดทำให้หลายคนกลับมาพูดอีกครั้งนะครับว่าจริงๆแล้วในจังหวะนี้คนดังกล่าวน่าจะเป็นโรนัลโดที่สมควรรับหน้าที่ก่อนบรูโน่หรือไม่ เพราะจังหวะดังกล่าวมันเป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นสุดๆแม้อาจจะไม่ถึงระดับรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกฟุตบอลยูโรหรือรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่มันก็เป็นการเล่นในบ้านของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองซึ่งไม่มีใครอยากจะให้แฟนบอลของตัวเองออกจากสนามด้วยความพ่ายแพ้ตอนแรกโรนัลโดยืนอยู่กับลูกบอลตรงจุดโทษก่อนบรูโน่จะเข้ามาซึ่งเหมือนกับโรนัลโดก็รอบรูโน่ตัดสินใจว่าจะเอายังไงถ้าไม่พร้อมเดี๋ยวเขาจะยิงเองแต่สุดท้ายปอบาบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสก็ได้มาคุยอะไรกับโรนัลโดก็ไม่รู้โดยกองหน้าวัยสามสิบหกปีก็เดินออกไป ให้เป็นหน้าที่ของรุ่นน้องเพื่อนร่วมชาติแทนก่อนที่บรูโน่จะโดนยั่วยุจากเอมิเลียโนมาร์ติเนสผู้รักษาประตูทีมชาติอาร์เจนตินาที่ออกมายียวนกวนประสาทกองกลางดีทีทีมชาติโปรตุเกสว่าต้องการดวลกับโรนัลโดมากกว่าซึ่งช็อตนี้บอกได้เลยว่าทำให้บรูโน่ขาดความมั่นใจไปมากพอสมควรเพราะขนาดคู่ต่อสู้ยังด้อยค่าของตัวเองจนสุดท้ายแผนปั่นประสาทของมาร์ติเนสได้ผลบรูโน่ยิงข้ามคานไปเฉยจนล่าสุดเดอะซันได้ไปรวบรวมสถิติการยิงจุดโทษของทั้งสองคนออกมานับเฉพาะในลีกตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เป็นต้นมาผลปรากฏว่าสถิติของบรูโน่เหนือกว่าโรนัลโดเล็กน้อยบรูโน่ยิงจุดโทษ ยี่สิบเจ็ด ครั้งให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนและแมนเชสเตอร์เป็นประตู ยี่สิบห้า ครั้ง มีอัตราประสบความสำเร็จถึง เก้าสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนโรนัลโดยิงจุดโทษทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้ง ตอนเล่นให้กับเรอัลมาดริดยูเวนตุสและแมนเชสเตอร์ส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่าย ยี่สิบหก ประตู อัตราประสบความสำเร็จ แปดสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากสถิติที่ผ่านมานะครับบรูโน่ดีกว่าก็สมควรที่จะได้รับเป็นมือหนึ่งต่อไปเพราะเพิ่งพลาดเป็นครั้งที่สองเท่านั้นนะครับนับตั้งแต่การยิงจุดโทษให้กับสโมสรในการเล่นในลีกแต่การยิงพลาดครั้งนี้ดันมาพลาดตอนที่มีโรนัลโดคนที่ถือว่ามีความเยือกเย็นในการยิงจุดโทษมากที่สุดคนหนึ่งอีกด้วยนะครับเลยกลายเป็นข้อเปรียบเทียบและถกเถียงกันยังไม่รู้จบณตอนนี้แต่ที่แน่ๆต้องปรบมือกับโรนัลโดตัวเองจะเป็นแข้งระดับโลกแค่ไหนก็ยังทำตามหน้าที่ที่กุนซือโอเลกุนนาร์โซชาวางเอาไว้ซึ่งให้บรูโน่เป็นผู้สังหารจุดโทษมือหนึ่งโดยที่ไม่มีการโวยวายว่าอยากยิงเองแต่อย่างใดสมกับเป็นนักเตะมืออาชีพและแข้งระดับโลก นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ